เพราะเหตุผลบางอย่างเลยทำให้จารย์เจเลิกเล่นไปนะครับ มีหลายคนมาคอมเมนต์นะครับว่า จารย์เจโดนแบนไงเลยเลิกเล่นไปก็ ไอ้ยสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปแล้วก็อยู่ใน channel ของจานเจ Master Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมจานเจถึงยังไม่กลับมาเล่น One Punch Man สักทีนะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงคลิปเป็นของสิบอันดับนัก cast เกม One Punch Man ไปนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับ มาคอมเมนต์บอกว่าพี่แล้วจานเจล่ะอะไรประมาณนี้ ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าจานเจโดนโดนแบนนะครับ ไอ ดี จานเจโดนแบนนะครับ ในคลิปนะครับผมบอกไปว่าเพราะเหตุผลบางอย่างเลยทำให้จานเจเลิกเล่นไปนะครับ มีหลายคนมาคอมเมนต์นะครับว่าจานเจโดนแบนไงเลยเลิกเล่นไป ก็ผมจะบอกว่าจานเจนะครับถูกปลดแบนไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้กลับมาเล่นเองนะครับ หลายๆคนก็บางคนก็รู้แล้วหรือว่าบางคนไม่รู้นะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าที่จานเจที่ผมบอกในคลิปว่าว่ามีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้จานเจไม่ได้กลับมาเล่นเพราะว่าจานเจโดนแบนจริงๆจานเจโดนปลดแบนตั้งนานแล้วแบบว่าตั้งแต่ประมาณ คลิปล่าสุดอะปล่อยออกไปก็น่าจะประมาณ สองสาม วันต่อจากนั้นนะครับ ก็น่าจะโดนปลดแบนแล้วนะครับคลิปล่าสุดของจานเจนะก็ในเรื่องมันเป็นยังไงนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยจานเจเนี่ยเขาจะเรียกได้ว่าอัพคลิป One Punch Man ตลอดเลยครับดูจากดูจากคลิปแล้วก็คือจะแบบอัพแบบอ่าตลอดไม่ขาดสายอาจจะมีเกมอื่นมาบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ก็อัพ One Punch Man ตลอดนะครับแบบว่าไม่พักเลยนะครับ จนมาถึงคลิปคลิปสุดท้ายก่อนที่จานเจจะหายไปเป็นคลิปแฟลชประกายแสงนะครับนี่ก็คือหนึ่ง หนึ่งเดือนที่แล้วนะครับก็คือหนึ่งเดือนที่แล้วจานเจได้อ่าอัพคลิปนี้นะครับเมื่อวันที่สองมกราคมนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละซึ่งอ่าหลังจากนั้นจานเจก็หายไปเลยนะครับมาโผล่อีกทีเนี่ยก็คือประมาณสองสัปดาห์ต่อมานะครับเป็นวันที่สิบแปดนะครับเป็นวันที่สิบแปดมกราคมนะครับซึ่งประมาณสองสัปดาห์กว่าๆนี่แหละซึ่งจานเจเขาก็อัพมาอัพคลิปนะครับคลิปนี้นะครับใครอยากดูก็ตามเข้าไปดูได้นะผมจะพูดแค่รายละเอียดอย่างเดียวครับถ้าใครอยากดูคลิปก็กดเข้าไปดูได้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเกี่ยวกับคลิปนี้จานเจมาบอกในคลิปนี้ว่า ไอ ดี เขาโดนแบนนะครับผมนั่นแหละครับเนื่องจากเหตุผลบางอย่างนะครับทำให้ ไอ ดี จานเจโดนแบนไปใครอยากรู้ก็เอาง่ายๆก็คือเกี่ยวกับการเติมแล้วก็ refund อะไรเนี่ยแหละนะครับเคยทำให้จานเจโดนแบนไปจานเจไม่ได้ตั้งใจ refund นะใครอยากรู้เพิ่มเติมก็มาดูคลิปนี้เอาเอาอีกรอบได้หรือว่าใครยังไม่เคยดูก็เดี๋ยวลองกดเข้ามาดูเอาเองได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนั่นแหละครับทำให้จานเจโดนแบนไปหลังจากนั้นนะครับจานเจก็ไม่ได้มาประกาศอะไรเลยบ้างว่าอ่าโดนปลดแบนแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ได้มาประกาศหรือว่าประกาศในคลิปไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูแกทุกคลิปเหมือนกันผมก็ดูแค่บางคลิปนะครับส่วนมากจะดูแบบ One Punch Man เนี่ยเมื่อก่อนอ่าน่าจะถ้าให้ผมเดานะอันนี้ลงวันที่สิบแปดน่าจะวันที่สิบเก้าไม่ก็วันที่ยี่สิบอาจจะถูกปลดแบนแล้วนะครับอันนี้ผมคาดเดานะแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่นานนะครับจานจานเจ ก็ปลดถูกปลดแบนแล้วเรียบร้อย แต่ว่าจารย์เจเลือกที่จะไม่ทำ One Punch Man ต่อนี่เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาคือง่ายก็คือในคลิปเนี่ยที่ผมบอกว่าเพราะสาเหตุบางอย่างทำให้จารย์เจหายไปหลายคนยังคิดว่าจารย์เจยังโดนแบนอยู่นะอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับว่าไหนหลักฐานล่ะว่าจารย์เจน่ะโดนปลดแบนแล้วอ่าจริงๆแล้วผมก็เจอในเจอในกลุ่ม One Punch Man นะครับที่มีคนเขาเข้าไปเข้าไปถามแอดมินนะครับว่าจารย์เจเนี่ยถูกปลดแบนหรือยังตั้งแต่โอ้โหเดือนที่แล้วผมจำได้เดือนที่แล้วเลยนะครับถูกปลดแบนหรือยังครับซึ่งมาถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้วนะครับที่จารย์เจไม่ได้ cast One Punch Man เลยนะครับซึ่งผมก็มาถามแอดมินอีกรอบเพื่อความแน่ใจนะครับแล้วรู้เลยไหมทุกคนผมถามครับทีมงานปลดแบนรหัสจารย์เจหรือยังครับถ้าปลดแบนนี่อยากทราบวันที่ปลดแบนได้ไหมครับผมก็ทักไปนะครับดูแล้วผมทักไปหนึ่งทุ่มสิบเก้าเที่ยงคืนแอดครับแอดส่งแอดส่งอิโมจิกลับมาแล้วก็ให้ผม late service ผมก็ทักไปอีกรอบ ก็คือแอดมินเขาก็ไม่เขาก็ไม่ตอบอะไรนะก็แบบเออเออเออไม่ตอบก็ได้อะอะไรก็ได้ไม่ตอบก็ไม่เอาวะเอาง่ายก็คือจารย์เจถูกปลดแบนไปแล้วนะครับเอาตามนี้นะครับอืมแต่ว่าจารย์เจไม่เล่นเพราะว่าอะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันซึ่งผมคิดว่าเหตุผลหลังๆนะครับจากในคลิปที่ได้ดูคลิปที่จารย์เจออกมาบอกนะว่าเขาหายไปไหนครับก็น่าจะเดาได้ว่าจารย์เจเขาแบบหมดอารมณ์เล่นนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับก็เป็นเพราะว่าคือเขาเติมนะครับแต่ว่านั่นแหละครับรหัสก็ดันถูกแบนนะครับเป็นผมผมก็เสียอารมณ์นะครับแบบว่าจะเติมอัดพลังนะครับตอนนั้นแบบสู้กับการหยิบทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแบบว่าดันโดนแบนอ่ะโอ้โหเป็นใครใครก็หมดอารมณ์นะครับแบบว่าคือเราเติมมาแล้วเว้ยแล้วแบบเออจะมาแบบเติมอัดพลังสู้อะแต่ว่าดันโดนขัดนะครับอันนี้ผมเหมือนกันนะผมคิดว่ามันก็น่าพอที่เสียอารมณ์เสียอารมณ์มากๆเลยนะครับเอออันนี้ผมผมว่านะ แล้วก็ผมคิดว่าอีกอย่างหนึ่งก็ตามการหงิดไม่ทันครับซึ่งถ้าตามการหงิดไม่ทันเนี่ยก็จะส่งผลในอีกรอบในอีกข้อหนึ่งนะครับที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่าแน่นอนนะครับว่าการหงิดกับจานเจเนี่ยเขาแบบว่าทำคอนเทนต์แบบตีกันขู่กันอะไรมาตลอดนะครับซึ่งถ้าถ้าจานเจนะพลาดนะครับคือแบบคือตามการหยิบไม่ทันแล้วอะไรอย่างงี้คนจะรู้ไหมครับว่าจะโดนอะไรนะครับคือ เอฟ ซี การหยิบครับผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับ เอฟ ซี การหยิบในเกมนะทุกคนก็รู้กันดีนะไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกคือถ้าตามการหยิบไม่ทันอ่ะผมว่ากระแสทางลบจะมาหาจานเจเว้ยเนื่องจากอะไรขนาดจานเจทำคลิปแบบว่าขิงอะไรเงี้ยเออคือแบบขิงแข่งกับการหยิบอะไรเงี้ยขนาดเราคิดขิงปกติพลังแบบประมาณไล่เลี่ยกันนะยังโดนแบบคอมเมนต์ทางด้านลบอะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะจริงจังอะไรขนาดนั้นแล้วคือคือเกมมันก็ทำเพื่อแบบ entertain ปะคือเกมอะคลิปนี้อาจจะตัดต่อน้อยหน่อยนึงนะครับคือแบบอยากจะพูดคลิปมันก็ทำแบบเพื่อแบบ entertain คนดูเกมมันก็สร้างมาเพื่อแบบเล่นสนุกอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันดันมีคนที่แบบคนแบบนั้นอะทุกคนเข้าใจไหมอยู่ในเนี้ยอยู่ในสังคมเกมเลยครับคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับคือก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงก็ดูเพื่อความสนุกว่าเอ้ยเขายิงกันโอ้โหแบบทำคลิปแบบฮาๆส่งกันไปเพื่อแบบเพื่อมันจะได้ไม่ไม่นี่นะไม่ไม่ดูน่าเบื่อแต่ผมก็ไม่ไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงว่าทำไมจานเจถึงเลิกเล่นไปครับแล้วก็ เอฟ ซี กายหงิดนะครับไม่ผมไม่รวมทุกคนนะบอกอีกรอบหนึ่งนะคือแบบว่าเขาชอบมาคอมเมนต์แบบคือแบบคอมเมนต์แบบคนยังไม่โตอ่ะคิดออกอะเออผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันวะครับซึ่งถ้ายิ่งตามกายหงิดไม่ทันเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าถ้ากลับมาทำเนี่ยจะส่งผลอะไรต่อจานเจมั่งนะครับขนาดว่าแบบว่าแบบว่าคะแนนแบบไล่เลี่ยกันยังโดนแบบโดนคอมเมนต์ทางด้านลบเลยอ่ะเออผมก็เห็นใจจานเจนะแต่จริงๆก็มันเป็นสิ่งของเขานะครับที่เขาจะเลิกเล่นหรืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ใจจริงเนี่ยผมอยากให้เขากลับมา cast ใหม่นะครับคืออาจจะไม่ต้องทำคอนเทนต์แบบตามการหงิดก็ได้นะเพราะว่าเออคือโดนแบนไปหลายวันอ่ะเข้าใจไหมคือไอ้หลายวันที่วันวันนั้นอ่ะเขาจานเจอาจจะอัดพลังแล้วก็แล้วก็แบบตามแบบยังแข่งกับการหงิดได้แต่พอหายไปเนี่ยการหงิดเขาก็แบบเออคือแบบเขาคะแนนเขาคือแบบพุ่งอยู่แล้วไงดูต้องบอกการหงิดเขาก็เติมเยอะอยู่แล้วนะครับคือคะแนนเขาพุ่งอยู่แล้วมันแบบมันเสียอารมณ์นะครับเป็นผมก็เสียอารมณ์เออไม่รู้อธิบายก็ถ้าเป็นไม่ได้นะครับอยากให้จานเจกลับมา cast อีกนะครับคือผมไม่สนหรอกครับว่าว่าจะทำคอนเทนต์ขิงอะไรต่อนะครับแต่ว่าก็อยากให้ทำกากให้กลับมาเล่นนะเพราะว่าจานเจเขาก็ cast สนุกดีนะครับรวมถึงการหยินด้วยการหยินเนี่ยเขาก็ยังเล่นอยู่เขาก็เออ cast อะไรของเขาปกตินะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะครับจริงๆมันอาจจะมีหลายผลนะครับใครคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้จริงๆความคิดผมเนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับในส่วนตัวผมแต่มันก็ฟังไว้นะครับเอาง่ายๆคือจานเจน่ะถูกปลดแบนตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้กลับมาเล่นนะไม่ได้ว่าโดนแบนยาวนะเขาเล่นเป็นสีสันนะครับผมมองว่ามันเล่นเป็นสีสันอยู่แล้วอ่ะเออคือถ้าไปคิดมากอะไรมากมันก็ก็ติดตามผลงานต่อไปนะครับสองคนเลยนะครับทั้งสองฝ่ายผมไม่ได้ว่าแบบ เอฟ ซี กายหงิดหรือว่ากายหงิดเลยนะคือผมก็ติดตามช่องนั้นเหมือนกันก็คือแบบไม่ได้แอนตี้อะไรทั้งสองฝ่ายผมก็คือผมอะก็ดูแบบก็ดูแบบเออเขาดูเอาความสนุกอะดูความฮาเฉยๆอะคือผมไม่ได้คิดอะไรแบบว่าเฮ้ยใครต้องเก่งกว่าใครอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยจนแบบเฮ้ยมันมีคนคิดแบบนี้ด้วยเหรอวะจนแบบผมมาเห็นนะเออ นั่นครับก็สรุปประมาณนี้นะผมอาจจะตัดต่อน้อยนะครับคลิปนี้เพราะว่าคือถ้าตัดต่อเยอะเนี่ยมันจะดูคลิปมันจะดูฮานะครับเออเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจานเจ Master Gamer นะครับหายไปไหนไม่ได้โดนแบนนะครับคือปลดแบนนะแต่ว่าไม่ได้กลับมา cast เท่านั้นเองจริงๆก็อยากให้กลับมา cast นั่นแหละเออสนุกดีนะก็เจอกันครับผมอธิบายประมาณนี้แหละเอาให้คร่าวๆให้เข้าใจนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นคลิปสุ่มกาชาไม่ก็รอนู่นเลยติดงานอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยครับโอเคใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ถึงแปดล้านด้วยนะ